สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาพบกับ Teacher Intu-on อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ เรามาทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาสักเล็กน้อยนะคะ ในครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรบ้างอ่าในครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องยานอวกาศ สถานีอวกาศ และชุดนักบินอวกาศ นักเรียนคงทราบถึงความสำคัญของสิ่งทั้งสามสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่ามีความสำคัญอย่างไร มาเริ่มต้นกันที่ยานอวกาศ ยานอวกาศคือยานพาหนะ ยานหรือเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อบินไปในอวกาศ ยานอวกาศถูกนำมาใช้สำหรับวัตถุประสงค์ที่หลากหลาย รวมถึงการสื่อสาร โทรคมนาคม การสังเกตโลก ต่อมา สถานีอวกาศเป็นสิ่งก่อสร้างที่ออกแบบโดยมนุษย์ เพื่อใช้เป็นที่อยู่การดำรงชีพในอวกาศ และสิ่งสุดท้ายก็คือ ชุดนักบินอวกาศ ชุดนักบินอวกาศเป็นชุดที่ควบคุมปัจจัยต่างๆ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เมื่ออยู่ในอวกาศ เช่น อากาศ ความดัน ฝุ่นละออง รังสี หรือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เมื่อเราอยู่ในอวกาศ ชุดนักบินอวกาศจะเป็นตัวที่โปรเทคเราหรือป้องกันเราจากสิ่งเหล่านั้นที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ อ่า หลังจากที่เราทบทวนบทเรียนของครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้เรามาจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศ ปัจจุบันมีสิ่งประดิษฐ์ที่อาศัยความรู้ทางเทคโนโลยีอวกาศมากมายหลายชิ้น โดยเฉพาะการสร้างดาวเทียมประเภทต่างๆขึ้น มาช่วยในการอำนวยความสะดวกต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในหลายๆด้านที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร เช่น ดาวเทียมสื่อสาร เป็นดาวเทียมที่ทำหน้าที่เป็นสถานีรับส่งคลื่นวิทยุเพื่อการสื่อสารและโทรคมนาคม ทั้งที่เป็นการสื่อสารภายในประเทศและระหว่างประเทศ ส่วนใหญ่ใช้สำหรับกิจการโทรศัพท์ รวมทั้งการถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์และวิทยุต่างๆด้วยค่ะ วันนี้ teacher ได้ยกตัวอย่างดาวเทียมสื่อสารมาให้นักเรียนได้รู้จัก สองถึงสาม ชนิดด้วยกันนะคะะเริ่มแรกเลยดาวเทียมเพื่อการศึกษาดวงแรกของโลก โดยผลิตโดยสหรัฐอเมริกา ก็คือดาวเทียมสกอร์ ดาวเทียมที่สอง ก็คือดาวเทียมเพื่อการสื่อสารเพื่อการพาณิชย์ครั้งแรก ก็คือ เทลแซท วัน หรือในชื่อ Early Bird อ่ะ ดาวเทียมดวงที่สามเป็นดาวเทียมของคนไทย ก็คือไทยคม วัน เอ เป็นดาวเทียมดวงแรกของประเทศไทยค่ะ นอกจากดาวเทียมจะช่วยเรื่องในการสื่อสารแล้ว ดาวเทียมยังช่วยในการพยากรณ์อากาศอีกด้วย โดยมีดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณภาพถ่ายทางอากาศ ที่ประกอบด้วยข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยา เช่น จำนวนและชนิดของเมฆ ความแปรปรวนของอากาศ ความเร็วลม ความชื้น อุณหภูมิ ทำให้เราสามารถเตือนภัยที่เกิดจากภัยธรรมชาติต่างๆได้โดยเฉพาะเวลาการเกิดพายุนั่นเองค่ะ ซึ่งดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาแบ่งตามลักษณะการโคจรได้สองประเภทคือ หนึ่ง ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาประเภทวงโคจรค้างฟ้า และ สอง ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาประเภทวงโคจรวงกลมค่ะ นอกจากดาวเทียมจะช่วยในเรื่องการสื่อสารและการพยากรณ์อากาศแล้ว ดาวเทียมยังช่วยในการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ โดยมีดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ เป็นดาวเทียมที่ถูกใช้เป็นสถานีเคลื่อนที่สำหรับดูพื้นที่ผิวของโลก และการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้ทราบข้อมูลทั้งทางด้านธรณีวิทยา นิเวศวิทยา เป็น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเกษตร และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดาวเทียมที่ใช้เพื่อการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ Teacher ขออนุญาตยกตัวอย่างดาวเทียมทีออส ซึ่งดาวเทียมทีออสเนี่ยเป็นดาวเทียมที่สำรวจทรัพยากรดวงแรกของไทย ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือด้านเทคโนโลยีอวกาศ ระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลฝรั่งเศส โดยมีสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และสารสนเทศ ซึ่งเป็นองค์การมหาชน ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานกลาง ในการดำเนินการสร้างดาวเทียมชนิดนี้ค่ะ นอกจากการใช้ประโยชน์จากดาวเทียม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีอวกาศที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากที่สุดแล้ว โลกของเราในปัจจุบันเริ่มมีข้อจำกัดในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งเพิ่มขึ้น จึงทำให้ทรัพยากรบนโลกเริ่มไม่เพียงพอต่อความต้องการในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และในขณะเดียวกัน ขยะและของเสียจากการดำรงชีวิตของมนุษย์ก็เพิ่มปริมาณมากขึ้น จนเกินความสามารถในการรองรับและการจำกัดโดยธรรมชาติ ก่อให้เกิดมลพิษในสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้ขยายตัวไปเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลก เช่น ปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะ โดยปรากฏการณ์เรือนกระจกจะก่อให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อน ปัญหาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลก ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงเร่งพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ เพื่อแสวงหาแหล่งทรัพยากรในอวกาศ แนวทางการดำรงชีวิตของมนุษย์ในอวกาศ รวมถึงที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ของมวลมนุษยชาติในอวกาศด้วยเช่นกัน จากบทเรียนในวันนี้ เราสามารถสรุปได้ว่า ปัจจุบันมนุษย์ได้ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ โดยอาศัยความรู้ทางด้านเทคโนโลยีอวกาศมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสาร การพยากรณ์อากาศ และการสำรวจทรัพยากร ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ และต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ที่เป็นแหล่งข้อมูลในการทำสื่อการสอนในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ